เป็น ในศึก Thorpran49 บวกวันชัยบาดาล
บ้านตะโนนบ้านตะแล้วบ้าน
คู่มวยก็น่าติดตามทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปวันจันทร์ที่ 20ไปศึกพอเจริญแพร่ เป็นคู่มวยที่น่าติดตามด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมก็ไปกันที่โลตัสสองแพร่
ไปดู
เราจัดโดยอบต.วันอบจ.ดุง
หันหลังหนี
มีคู่มวยมีคู่ไฮไลท์คู่พิเศษ แล้วก็มีคู่มวยที่น่าติดตามหลายคู่เลยทีเดียว
เข้ามุมหันหลังเข้ามุม อย่าไปดูมัน
น้องเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ชี้ขาดบนเวทีนั่นคือ ณรงค์ธนจักร ให้คะแนนโดยสุภกรดาราพันธ์ สุรัตน์สร้อยกระจ่างและก็ธนวัฒน์วงศาสาร มาติดตามชมครับมวยคู่นี้เป็นมวยคู่ที่ 12 ในศึกค่ำคืนวันนี้ครับ ยกที่ 1ฝ่ายแดงศักดิ์สิทธิ์ Thorpran49 ฝ่ายน้ำเงินมานะชัยนครโชคชัย
สองมาดิสองมาด้วยมาด้วย มาด้วย เดี๋ยวเจอกู
โอ้
หนึ่งสอง สองมีหมาด้วยฮะมีหมาด้วย
โอ้ดี
เน้นเน้นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีหมาด้วยมีหมาด้วย
อย่าหันข้างดิเอ้ย
รูดดิรูดดิ มันแอคก็ตบก็ขาเลยนะ
คือมันแทงแม่งไส้ไหล มันจะต่อยกับมึงเปล่าเอาง่ายๆ
อยู่อีอยู่ใกล้
เย้
รูดแขนดิรูดแขนดิ รูดแขนดิรูดแขนดิ
นู่นนู่นนู่น
รูดแขนมาตั้งดิ
เย้ตบมือไม่ได้อ่ะ
กลับมาเดี๋ยวมาด้วยมาด้วย
เฮ้ยตบเผื่อด้วยตบมือเผื่อด้วย
มาด้วยหนึ่งสองเตะขาเตะขา
สองปัก
หมดยกที่สอง เดี๋ยวชมยกที่สามกันนะครับฝ่ายแดงนี่ศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายน้ำเงินมานัชชัย เดี๋ยวคู่ต่อไปเด่นนครกับรานบุญ
สองแรงแรง คืนเลยพี่สอกกลับดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
วันนี้ในศึกเพชรรุ่งเรืองบนศึกเจ้าเมืองชน
เฮ้ย
ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจ เดี๋ยวดูยกที่สามกันต่อครับในมวยคู่ที่ ยกสองในค่ำคืนนี้
ไม่มีอะไรเลยนะอาร์ต สู้ไปดิ
ยกนะครับก็ยุติการชกครับ ฝ่ายน้ำเงินก็ชนะเทคนิคนอกไปในยกที่
คนเองคนเองอย่าห้าว มันเปรี้ยวเขา มึงลองไปเทียบไออาร์ดิความสูงไออาร์คือ
ยกที่สาม
นิดนึง
เจอเป็นตัวเลยมัน
ว้า
มาชมคู่เอกผู้นำรายการในศึกเพชรรุ่งเรืองบนศึกเจ้าเมืองชนในค่ำคืนวันนี้ ฝ่ายแดงเด่นนครศิษย์ลมหนาว ฝ่ายน้ำเงินนี่คือรานบุญสอแสงหนึ่ง ติดตามชมเลยครับพี่น้องครับมาแล้วครับก็
ยกสาม
มาชมครับคู่นี้